จัดกันไปกับที่คันย่านะครับ แสบๆเลยครับ โอ้ยงามๆเลยพี่น้อง นี่ครับ แซ่บๆเลยวันนี้
แลเลยเนาะ
เอาเลยครับ จัดไปเลยครับ4 ตอน แซ่บๆเลย แดงๆเลยครับ ที่คันย่าครับเอาไปย่างแซ่บๆเลย แดงๆสดๆอย่างนี้เลย โอ้ย จิ้มแจ่ว
เอาไหม
สดๆไปเลยครับ จัดกันไปเลยแบบเน้นๆอีกแล้วนะครับ
200 บาทพอ
200พอนะครับ
เอาไหม
ป้าตัว
แล้วก็พวกนี้จะเป็นเนื้อล้ำมะพร้าวค่ะ
ครับ
แล้วก็เนื้อต้มเนื้อแกงตอนนี้เราก็ลดราคาขายแค่180
แล้วก็
บาท
180เท่านั้นเอง
แล้วก็ถ้าเป็นพวกสายจุก็จะมีเพี้ยสดๆอ่อนๆสายจุสายลาบก้อย
ครับ
สวยๆสดๆใหม่ๆเลยค่ะ
ครับขายไงครับ
260ราคารวมเนื้อลาบค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็240
160 เท่ากันนะครับ
บาท
ครับ
ใครอยากทานสมองก็มีนะคะ
ครับ
สมองผัด
วันนี้มาไม่เจอน้องเบฮะน้องเบไปไหนแม่
วันนี้น้องเบย์หยุดวันหนึ่งค่ะเหนื่อยเหนื่อยขอหยุดวันหนึ่ง
อยู่วันหนึ่งมาผิดวันนะครับโอ้